ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อนี้ ถ่ายคลิปแต่เช้าเลยค่ะมาเก็บบักขามเทศตั้งแต่ตี สี่ เพราะว่ามื้อนี้ฝนสิตกก็เลยมาแต่ดึกสาเหตุที่มาแต่ดึก <laughs> ฝนสิตกแกล้งออกมาก็สิได้ไปเฮ็ดงานประจำเนาะค่ะเนาะก็เลยมาแต่เช้า นะ สวนคุณยายถาก็คือเก่าล่ะค่ะช่วงนี้บ่ค่อยถามว่าสวนคุณยายอยู่ไสเพราะว่าคุณยายสิบอกแต่ต้นคลิปเลย อ่าช่องทางก็คือ YouTube เบอร์โทรคุณยาย ไอ ดี ไลน์ก็ แอดเข้ามาเลยค่ะนี่ศูนย์แปดแปดห้าหนึ่งห้าหกสามหนึ่งแปดตามป้ายนี่แหละค่ะ เออสำบายคักเลยเฮ็ดป้าย เอาตามมาเด้อค่ะมื้อนี้ พุ่นฟ้าแหล่มาหมดหรอแต่มื้อฝนสิตกจังนี่เฮาก็ต้องเก็บก่อนล่ะค่ะ เก็บก่อนเก็บแล้วแกงออกมาก็แล้ว แกงออกมาเลยก็แล้วเสร็จ กะสิเริ่มลาแล้วค่ะมีหน้า ก็เริ่มห้างแล้ว อ่าเริ่มห้างแล้ว เลยเอาตาเทปมาเก็บซอย เพราะว่า ฝนสิตก ฝนสิตกต้องระดมกำลัง มันไผนี่ ตาเทพ เป็นไดเจ้า มาหยังมือนี่เอา ทักทายกับท่านผู้ชมแต่เช้าเนี่ย เจ้าสิไปไต่กบดิ ไต่กบ
โอ้ มา
สวัสดีครับนี่แม่ล่ะ
เอา
บอกท่านผู้ชมตัวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาหยังครับ
อ่า เอฟ ซี ยาย
อืม
สถาพร คุณยายถาผ้าลุยสวนนี่ละเมื่อนี้ ใกล้สิไหวแล้วเนาะ เหลืออีกบ่เกียกกี่มือดอก
ใกล้สิหมด
เดือนนี้น่าจะเบิด
อืม
เดือนหน้าจะได้ทำ
ตอนจริงตอนเริ่มแล้ว
สอนกิ่ง อ่าไผ <coughs> ไผสนใจของ
โฆษณาให้
อ่าเพชรนนไทยนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะสนใจก็สั่งมานะตอนนี้ก็เก็บได้บ่หลายปานไหนดอกเพราะว่ามัน มันเหลืออยู่ขอดแล้ว
สิไหวแล้ว
อ่า
สิไหวหมายถึงว่าหน่อยลง คำว่าวายไม่ใช่ตาย <laughs> นี่แหละค่ะมีแต่หน่วยบอกเมื่อเริ่มเมื่อเริ่มเลย
อ่า มีแต่หน่วยใหญ่
อันนี้สิไปกรุงเทพกรุงไทยพะนะ
กินได้
เอา
เอาผู้ใดเจ้าเก็บนี่เก็บยังมันกินได้
ตา มันหล่นค่ะมันไม่ได้ทิ้งนะคะ
กินได้บ่นี่
อ่านี่เลยค่ะเก็บไปผลผลิตเก็บได้แต่เช้า
หรือว่ามันเสีย
มันโลเหรอ บ่มีเฮียหรอ
ให้ลำดวนกำลังคัดกำลังเลือก
เสีย กินได้อยู่เอา
หนีบสิบหนีบหนวดหนีบเข้าอยู่ อายายลำดวนเจ้าเฮ็ดหยังเงินหัวเจ้าคือคุ้มดีแท้
กุ้มฝนสิตกห้าม
โอ้ปกติโตข้ามได้เล่งมันบ่
เลยเร่งเลยฟ้าว
ฟ้าวแห้งอีหลีว่ะ
มันมีดอกฝน
อืม
มีแต่ลม้
เอ ยมือนี่คือคักแท้หน่วยไหม อ่อนซ่อนเลย นี่สิล่ะค่ะ มะขามเทศคุณยายถาต้องสวยงามแบบนี้เลยใส่ห่อใส่แพ็กเกจสวยงามถึงขายได้ ถึงเอาไปขายเด้ถ้าเฮ็ดขี้ไร่คุณยายบ่เอาเลยคุณยายบ่ขาย คุณยายบ่เว้านำเลย ถ้าของคุณยายถานี่ ต้องสวยงามเท่านั้น
Wonder
อืมสวยงามเท่านั้นอยากโซ่อยากโซ่อยากโซ่พุ่น จะเก็บมาเนี่ยตาหน่วยนี่ คุณตาเทพนี่ แล้วเก็บเก่งตัวเหรอเลยเลยกระตาหนึ่งบักใหญ่เลย เขียวแล้วมาปกติแล้วเป็นคนน่านตื่นสวยเด้ ยายเขียวแล้วมาเราก็เลยมา เราเอาเอียงก่อนแนวใส่กบมาบอก <laughs> นี่แนวใส่ไต่กบ <laughs> มันเหมือนมันมาแต่เศร้าหลายก็ดีได้อละค่ะแกงออกมาคือเรียบร้อย โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวไปสอบถามตาอ้วนเมื่อว่าเป็นยังไงปีนี้ นั่น
หืม
ได้ยินเสียงเหรอ แกงมากก็ได้เงินได้คำ
อย่างมาเป็นไหนตี
เอ้ยตอนนี้คุณยายขาเปิดตลาดอยู่หน้าบ้านเด้อ
ชาวบ้าน
แต่ว่าบ่ถึงบ่เอาไปขายหน้าบ้านดอกมันเหมือดตั้งแต่เช้านี่ ขายดีคักดีแน่เชิญชวนให้ปลูกเด้อค่ะเด้อปลูกมะขามเขือเทศโอ้มะขามเทศเด้อ เพราะว่ามัน ขายดิบขายดีขายอีหลีการตลาดนี่
แซ่บบ่
อืม เอา
อ้าวแซ่บไปหนาเด้
อืมเอา มันมีรายได้ที่แบบว่าได้ได้เน้นๆอยู่แล้วไป ฟังค่าล่มตาอ้วนก่อน สอบถามตาอ้วนก่อน ตาอ้วนอยู่ไสล่ะ
โอ้
ครับผมพุ่นแหล้วเพิ่นเว้าม่วนคัก
ตะวันกำลังเล่มอยู่นี่
กำลังเล่ม
เก็บตาเสาโพดมันเอาบ่หมดก็เลยว่ามันแจ้งมากก็เลยสวัสดีครับ
เอา เอาสวัสดีครับ
ตาเสาใจว่าตาเสามึน
เดือนแต่เช้า อันเป็นยังไงช่วงนี้เดือนมีนาแล้ว
วินาก็เริ่มแล้วครับเริ่มสิลงมือตอนแล้ว
อ่า
แต่ฝักก็ยังหลายอยู่แต่ก็จะเลือกเลือกตอนไปซะก่อน
เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว อืมอัน
เพราะลูกค้าก็ต้องการกิ่งพันธุ์หลายสิบ่ทันเพิ่น
อืม
มันจะตอนนั้นก็สิว่าอยากปลูกแล้วเพิ่นอยากผู้อยากปลูกก็อยากปลูกได้แต่ว่าผู้จะเฮ็ดนี่ก็
แม่น อืม ก็เลยเล่มเลยเก็บอยู่แต่ก็ได้หลายโลอยู่
แม่น
ได้หลายโลอยู่
ได้กินอยู่ลูกค้าอยากได้หลายแต่ว่ามันบ่มีให้เพิ่นของมันจำเป็นเนาะของมัน
อ่า
คือว่าแล้วเนาะของธรรมชาติ
ของแสลง
ฮะ
เอาเป็นไหนบัดนี้แนะนำให้เพิ่นปลูกบ่มะขามเทศนี่มันดีบ่
ดีครับถ้าใจรักทางนี้นี่
อืม
ปลูกเลยครับคำว่าขาดทุนบ่มี
บ่มีผิดหวัง
แม่นบ่ผิดหวัง คือบ่ได้บ่ได้ปลูกลำไรเด้อปลูกแล้วก็กินสลูกสหลาน
อืม
แต่แค่รู้แล้วตัว
อันนี้ได้ห้าปีแล้ว
แม่นนี่ห้าปีนี่
ปลูกห้าปีแล้วบ่ได้ปลูกอีก
อืมลงทุนก็บ่หลาย
เบิ่งติล่ะ ต้นก็ใหญ่มือกึกแล้ว พุ่นล่ะ ลำขาแข็งไงลำต้น
ก็นี่ล่ะก็เลยว่า
อืม
ก็ดีก็ไปปลูกอย่างอื่น
อืม
คือว่าปลูกแล้วอัตราเสี่ยงว่ามันสิตายสิเฮ็ดยากหรือว่าบ่ติดฝักติดฝักนี่
อืม
ง่าย
อืมเอาไปเก็บซอย
เก็บซอยกันค่อยแล้วไว้
<laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังแนะนำหลายหรอกเนาะ
แต่ว่า ก็ตั้งที่ล่ะเขาก็สิว่า
อืม
ตาอ้วนบ่ไปใส่มาใส่แต่คือแต่สวนอยู่คนขามเทศแถวนั้นไปอยู่ครับ ไปทางอื่นก็ไปอยู่แต่ว่า
อืม อืม
ตอนมาทำตอนมาทำถึงสวนคำเทศ
อืม
มันยังมีป่าสวนหนึ่งอยู่เดี๋ยวจะให้ทำให้เบิ่งดอก
อืม
อืมอืมตัวนี้เบิ่งให้ดีก่อน
<laughs> เดี๋ยวเตรียมเรียบร้อยซะก่อนเนาะ
ครับดูแล
กำลังเอาน้ำเอาทาใส่
แม่นรอด
เออ
มันแรงมันแห้งธรรมดา
อืมมันแรงมันแห้งแห้งก็เลยเจาะน้ำบาดาลใส่ตาเทพก็ไปเอา
งาม คุ้มค่าครับคุ้มค่า
น้ำใส่ อืม
บ่ได้เดินบ่ปลูกหลายกับปลูกได้กินก็ก็ดี
อืม เอา
คำเทศนี่
เออมื้อนี้
คุ้มค่าคุ้มค่า
มื้อนี้พามาเล่ม พามาเก็บ
แม่น ถ้ามันเจ็บก็ได้ท่านละ
มัน หน่อยลงแล้ว
เออเพราะว่ามันยังอีกหลายเด้
แต่ว่ากะ
ยังยังอีกหลายเด้ครับ
กะยังได้
ยังหลาย
อืม
คือหน่วยอ่อนผักอ่อนมันก็ยังหลายคือเก่า
พูน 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 นั่นอ้วนตาอ้วนนู่นอู้นั่นเห็นบ่เรากองเอาเด้อค่ะเราบ่ได้เอาไม้สาวเด้
มันบ่สูงปานนั้นดอกเขาก็
อืมมันบ่สูงเฮาก็กองดึงโน้มลงมา
บ่มันสูง อืมก็ได้
โอเค
นี่มันก็ยังได้ติดฝักมันก็ยังหน่วยมันยัง
เอ้ย หน่วยงามเด้
นี่นี่นนไทยยังยังงามอยู่นี่เออ
อ่าเพชรโนนไทย
แม่น
ลูกสวย
มึงถ้าเอาหมดแล้วอย่างนั้นก็ยัง
ระวังระวังยังยังมีอยู่ออกฟักหน่อยเด้อระวัง
ออกฝังไม่เสียสายอยู่เฮ็ดจังไดว่าสิตอนจริงมันสิตอนบ่
ว่าสิตอนจริงนี่
มันก็สิได้สละถิ่มตัวนั้น
อืม
ได้สละถิ่มแน่นอน
ไอ้สละทิมเลย ตอนเลย
แต่ว่าอยู่ในนี่มันงามเด้
เราห่อถุงไว้มีแต่หน่วยงามๆ
มันมันขันเข้าอย่างสิมันก็ปลอดภัยดีนะครับนี่มันปลอดภัยดี
น่ะเห็นบ่เอ้ยอย่าขี้ข้านเด้อค่ะเด้อ
เนี่ยเห็นบ่
เห็นถุงยางเรามามัดรถ เอ้ยอ้วนอุปุดีเนาะ
จะว่างามบ่งามผู้ขี้ลายบ่เป็นตากินเนี่ยครับ
<laughs> ตะอ้วนว่าบ่เศร้าเท่ดอกค่ะผู้ขี้ร้ายบ่เป็นตะกินเอ
มันงามเกินมันงาม้เกิน
ยขาวจั่วดัวเลย งาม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 โอเค
ถ้าอยู่ในหออยู่ในฝั่งสิ
อืม
ถ้าผู้ใดปลูกถ้าปลูกนี่ถ้าห่อได้นี่
อืม
ดีที่สุด ถ้าห่อได้อืม
มันงามเทั้งขาวเทั้งงาม
แม่น
คือบักม่วงอะเนาะเปิ้นฮ้อมันก็งามผิวสวย
อืมอืม แน่นปึก
แน่นปึกดีบ่มีนุ่มเลยนี่เห็นบ่
เน่นปึกถ้าถ้าอยู่ในถุงนี่ห่อนี่
นี่บ่ อืมแน่นปึก
แน่นปึกขึ้นหางได้เลย
อืม อืมเอ้ยงามงามเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาค่ะ
ขึ้นหางได้เลย
อืม
ขึ้นหางได้เลย
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา นี่มา
บ่ผิดหวังครับปลูกคำเทศบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเด้อเอาตาอ้วนเอาเฮาขอลาไปก่อนเนาะเอาสิเด้
บ่ผิดหวัง ครับคลิปนี้ก็ตะวันขอลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้ลูกค้ามันหมานรวยๆลำรวยๆ
เดี๋ยว แล้วบางยังมีหน่วยหน่อยเกิดมาเซลสะ
เกิดหลายนี่
เอ้ย
ดกใครดีเด้สีชมพูนี่ยอมรับเลยนี่มันออกมาจังไดขนาด
สีชมพู ตะวันเก็บให้ละเอียดหน่อยนี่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 
ฝน ฝนตกครั้งเดียวไหม
นี่
หน่วยผุออกมาเลย
นั่น นั่นยุ่งเงามานั่น <laughs> ยุ่งเงาไหมละบัง
โอ้มันไต่มัน มันตำผลเนาะ
เอ้ยระบังระบัง
สายเตี้ยสายเตี้ย
อืมใจเตี่ย
พันเตี้ยสายเตี้ยสายเตี้ย
เอามือนี่กับพ่อแค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะเบ้าหลายยายห่าง เห็นไปน้ำกับไทยไปน้ำ
พ่อปากพ่ออะไร
อ่ะคุณยาย ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อให้มาเบิ้ง เขาเอิ่นว่า ปลายปลายปีปลายเดือนแล้วปลายฤดูในการเก็บ มะขามเทศอยู่ยังยังหลายคือคือเก่าอยู่เฮ็ดจังไหนนี่ทั้งสิตอน สัญญากับอันผู้สั่งกิ่งเพิ่นว่าสิตอนเดือนมีนาแหม เอ้ย สิได้ตอน ช่วงใดนี่ก็เลยมาสำรวจเบิ่งก็ยังหลายคือเก่าอยู่เบิ่งเกิดน้อยอ่อนน้อยหยัง เอาโอเคเนาะค่ะเนาะเอาให้เบิ่ง นั่นตาอ้วนเราเตรียมเนาะเห็นบ่น่ะ กิ่งใดที่บ่นี่เราก็อุมี หัวตะมาพ่อ ระวังพุ่น ตุ้ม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 เต็มแล้วสีชมพูสีชมพู ลงมือก่อนเลย โอ้ยหัวตาเห็นตัวนี้ เราบ่บอกว่าเรามาตอนเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายหม่องนี้ให้เบิ่งเริ่มตอนแล้วเด้อค่ะเด้อ คุณลูกค้า อ่า เอาเครื่องฝนก็สิตก เอามื้อนี้พบกับคุณยายแค่นี้ก่อน เอาเริ่มตอนแล้วเด้อค่ะ ดีใจดีใจเอาละ อ่าคุณยายขอลาไปก่อนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม
ขายเป็นโลหรอก